คุณโยมยังไม่เท่ากันแต่อยู่ข้างหลังอีกมาคุณโยมมาอ้อมมา หลีกทางหน่อยแหวกทางหน่อยเดินมา นี่มาตรงนี้ตรงนี้โยมนี่มีอีกยืนเป็นแถวเลย
มาเนียนมาตรงนี้ ให้สวยอยู่ข้างหน้าเลย
เอาไป ยืนไปเอามาเรียงแถวกันมาเนี่ยคุณโยมเรียงแถวมา
ไหนว่านั่งได้แล้วมา
จะได้เรียบร้อยดูแล้วสวยงามคุณโยม
ได้หมดแล้ว
เราจะเห็นหลังคาหมดเล่ย
หนึ ง สอง
เอาโยมมาอีกโยมมาอีก
ไม่งั้นกล้องไม่เห็น
คุณโยมอยู่ข้างหลังอีกเนี่ยมาข้างหน้าเนี่ยมายืนตรงนี้ขยับมาอีก
ข้างหลังมาข้างหน้าด้านนี้ก็ได้ ข้างนี้ข้างนี้
คุณโยมเนี่ยขยับมาทางออกกันแหละขยับมาขยับมา
ออกมาข้างหน้ากันออกมาข้างหน้ากัน
มาอีก
อ้อมเลยอ้อมเลย
เนี่ยเห็นถ่ายรูปแต่ละทีนี่ตะเป๊ะตะปะหมดเลย
หนึ่งสองสาม
วันนี้เรียบร้อยจริงๆนะ เข้าท่า
หนึ่งสองสาม
เห็นทุกคนใช่ไหมเห็นทุกคน ไม่เห็นแต่ผมเนี่ย
หนึ่งสอง
เห็น วิทยากรก็เห็น
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คุณโยมประนมมือหน่อยลองดูสิว่าเป็นเทพบุตรเทพธิดาแล้วทำท่ายังไง
เอา พระอาจารย์เข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยไอ้นั่นให้ผม
เนี่ยทำท่าอย่างนี้คือเลยนะว่าที่เทพ